เปิดด้านมืด เล่ามุมดาตุ๊ยตุ่ยพุทธชาติ เคยติดเหล้าคลั่งบุหรี่จุดเปลี่ยนชีวิต ลาขาดได้ สิบห้า ปีเพราะนักแสดงท่านหนึ่ง เห็นหน้าจอสดใสร่าเริงใฝ่ธรรมเบื้องหลังกว่าจะมีวันนี้ดาราสาวอารมณ์ดีตุ๊ยตุ่ยพุทธชาติ เคยได้ฉายานารีขี้เมาตัวแม่ปาร์ตี้ดื่มหนักสุขจัดจนเป็นสิ่งองค์ควันงานนี้ขอเผยด้านมืดครั้งแรกผ่านรายการโต๊ะหนูแหม่มกับพิธีกรตัวแม่หนูแหม่มสุริวิภาย้อนเล่าวันวานสุดแสบเผยมุม dark ที่หลายคนไม่เคยรู้มาก่อนจนมาเจอจุดเปลี่ยนครั้งสำคัญในชีวิตลาขาดอบายมุขได้แล้ว สิบห้า ปีเพราะเพื่อนซี้ในวงการคนนี้ อยากให้เล่ามุม dark ที่สุดในชีวิตที่ไม่เคยมีใครรู้มาก่อน เมื่อก่อนเคยเมาแบบไม่รู้ตัวเป็นคนชอบดื่มเหล้าดูดบุหรี่ทำหมดทุกอย่างเลยค่ะคือคุณแม่ไม่เคยทราบมาก่อนว่าเราดูดบุหรี่และสูบหนักมากคุณพ่อคุณแม่ไม่เคยทราบเลย เราชอบดื่มเหล้าเพราะว่ามันอร่อย และเป็นคนที่ดื่มคนเดียวได้ โดยที่ไม่ต้องไปสังสรรค์กับใครไม่ได้ติดสนุกติดเพราะว่ามันอร่อย สำหรับเราคิดว่ามันเป็นรสชาติที่ดีผ่านโภชนาการการหมักดองมาอย่างดีที่ผ่านมาเคยดื่มทุกอย่างเลยค่ะเหล้าเบียร์ไวน์อุสาโท ยาดองหัวเราะคือชอบทุกอย่างแต่ก็สงสัยเหมือนกันว่าทำไมพระพุทธศาสนาถึงห้ามสิ่งเหล่านี้เราก็รู้สึกว่ามันก็เป็นโภชนาอาหารที่ดีกินกับกับข้าวอร่อยจะตาย เมากันว่าดื่มหนักจนเสียสติอยู่บ่อยๆใช่ค่ะมันอร่อยแต่มันทำให้เราเสียสติอย่างของตกพื้นปกติอาไม่กิน แต่ถ้าอาดื่มเหล้าเริ่มเมาอาจะถามเพื่อนว่าแกว่าอักลากินของที่มันตกพื้นไหมไปที่ไหนกับเพื่อนๆก็อับอายหัวเราะ จุดเริ่มต้นอะไรทำให้เราติดเหล้าหนัก มันเริ่มมาจากว่าการที่เราเห็นผู้ใหญ่ดื่มเห็นผู้ใหญ่เขาสังสรรค์กัน เราก็คิดว่าไอ้นี้มันขมนะแล้วทำไมเขาดื่มกัน ซึ่งมันก็ไม่ดีด้วยแล้วทำไมเขายังดื่ม มันขัดแย้งและย้อนแย้งมากพอมีโอกาสก็เลยลองและทำความคุ้นเคยกับมัน สุดท้ายก็เลยรู้สึกว่าอร่อย มันมีกลิ่นหอมอยู่ในจมูกในปากอร่อยจนถึงณวันนี้ยังจำความอร่อยได้อยู่เลย แล้วจุดเปลี่ยนเลิกดื่มเกิดจากตรงไหน จุดเปลี่ยนมันอยู่ตรงที่ว่าอาไปเดินทำกับยายจ๋าเสถียรธรรมสถานมันเปลี่ยนตรงที่ว่าในนั้นมีคำสอนศีลห้าไม่ดื่มสุราแล้วทำไมฉันยังดื่มสุราอยู่แล้วเรายังต้องสอนน้องๆที่มา ปฏิบัติธรรมก็เลยรู้สึกว่าแล้วเราจะดื่มทำไมว่ามันรู้สึกย้อนแย้งที่เราทำมาพูดว่ามันไม่ดีให้เด็กฟังฉันก็ต้องไม่ดื่มเปล่าว่าแรกๆมันก็ยากมากความคิดเราเอามันง่ายมันเลิกยากมากๆอาก็เลยอธิษฐานกับพระพุทธเจ้าอาอธิษฐานว่า ขอให้ลูกมีจิตใจที่เข้มแข็งรอดพ้นจากความอร่อยของสุราด้วยเถิดขอกำลังใจให้ลูกเลิกดื่ม และปฏิบัติได้พูดเสร็จแล้วพออาอธิษฐานไปเชื่อไหมสมัยก่อนอาดูรายการสุริวิภาเป็นเทปที่พี่ท็อปดารณีนุชไปออกแชร์ในเรื่องของการเลิกเหล้าอาเลยรู้สึกว่าแรงบันดาลใจคือพี่ท็อปยังเลิกเหล้าได้ หลังจากนั้นก็ไปดูข่าวคนที่เมาไม่มีสติขับรถชนเพราะดื่มสุราแล้ว ก็มีข่าวคนดีๆที่อยู่กันข้างบ้านพอเมาแล้วเสียสติเอาปืนไปยิงกันเราเลยเลิกดื่มเห็นโทษมากกว่าข้อดี จากวันนั้นถึงวันนี้เลิกเหล้ามาแล้วกี่ปีแล้ว เลิกมาได้แล้วประมาณสิบห้าปีแล้ว แล้วบุหรี่เลิกมาได้นานหรือยัง เลิกแล้วสำหรับเรื่องการดูดบุหรี่คือตอนนั้นเราเป็นเด็กเห็นคุณอาคนนั้นดูดบุหรี่แล้วรู้สึกว่าเท่จังเลยเก่งจังเลย มีควันออกมาได้เราเป็นเด็กเราก็รู้สึกว่าอยากลองอาเคยถึงขั้นไปหาหนังสือพิมพ์มาม้วนแล้วก็ไปหาไฟแช็กมาจุดลองสูบแสบคอไปหมดก็รู้สึกว่า เรายังไม่เก่งตอนเด็กเลยคิดแค่ว่า เราจะตั้งใจเรียนและมีควันออกมาจากปากให้ได้เป็นความคิดตอนเด็ก เคยสูบหนักจนมันทำลายสุขภาพเราไหม มีค่ะ ตอนนั้นอาพากย์เสียงเยอะมากพากย์หนังเป็นนางเอกอะไรแบบนี้อัดเสียงสปอตโฆษณาแล้ว เราสูบบุหรี่ จนไม่มีเสียงพอมันไอไม่สบายก็เลยต้องไปส่องกล้องจนคุณหมอให้เลิกสูบบุหรี่พักหนึ่งจนกว่าจะหายอาก็หยุดสูบบุหรี่ไปได้ เจ็ดถึงแปด วันจนมันหายแล้วอาก็เอาบุหรี่มาสูบใหม่เพราะว่ามือเรามันสั่นไปหมด มันก็กลับมาไอเหมือนร่างกายมันไม่รับซึ่งร่างกายเอามันสู้อะ ตอนนั้นอาสู้กับมันอยู่เจ็ดม้วนจนรู้สึกว่ามันไม่ไหวแล้วก็เลยกลายเป็นต้องเลิกใจเรามันรักจริงๆแต่ว่ามันก็ต้องเลิกอาก็คิดว่าคนที่ตั้งใจจะเลิกมันก็เป็นเหมือนอา มันยากมากๆในช่วงแรกเลยอยากจะเป็นกำลังใจให้กับทุกคนที่กำลังต่อสู้กับการเลิกเหล้าเลิกบุหรี่ของแบบนี้มันอยู่ที่ใจล้วนๆ